ภาษาบ้านๆก็เรียกว่า ไอ้ทุย ก็คือควายนั่นเอง เวลาจะว่าใครก็ว่าควายก็บอกว่าโง่ โง่เหมือนควาย แต่ณที่นี้เราจะมาพูดถึงเขาควาย เห็นมาได้มาประมาณอาทิตย์กว่าแล้วก็ยังนึกไม่ออก เมื่อเช้าเพิ่งจะนึกออก เอ๊ะ เขาควายนี่จะมาพูดอะไรได้บ้าง ก็มานึกได้ว่าโบราณเนี่ยคำสุภาษิตไทยเขาบอกว่า เสี้ยมเขาควายให้ชนกัน เสี้ยมนี่เป็นคำกริยา มีความหมายว่าเหมือนหลาวเหมือนอะไร แต่เขาจะใช้ในความหมายที่เป็นทางลบก็คือเสี้ยม เสี้ยมแปลว่า เอ่อ ยุแย่ ให้เขาไม่ถูกกันน่ะ คือคนสองคนนี่เขาอาจจะเป็นเพื่อนกันเนี่ย อีกฝ่ายนึงก็อีกคนนึงก็มีคนที่สามมาพูด พูดกับอีกคนสองคน คนละเรื่องกัน แล้วก็ให้เขาไม่ถูกกัน คนว่าคนนั้นคนนี้นี่แหละเขาถึงเรียกว่าเสี้ยมเขาควายให้ชนกัน ทำไมล่ะ เขาควายเนี่ย มันควายนี่มันก็เวลาชนกัน มันเป็นอาวุธ เขาควายนี่เป็นอาวุธ ที่เอาไว้ใช้ต่อสู้ศัตรู สัตว์ป่านี่ก็จะมีการต่อสู้กันอยู่เสมอ แต่ควายเนี่ยมันไม่ใช่สัตว์ป่าแล้ว เป็นสัตว์บ้าน ใช้สำหรับเอาไว้ไถนา แต่ปัจจุบันนี้อาจจะหายากสักหน่อยแล้ว เพราะว่ามันจะใช้รถแทรกเตอร์แทน ส่วนที่แข็งที่สุดของร่างกายสัตว์ อย่างเช่นควายเงี้ยก็คือส่วนเขา ก็เอาไว้ต่อสู้กันน่ะ อ่า เหมือนกับคนเนี่ย โดยไม่มีอาวุธใดๆ ก็ใช้มือ มือพอมากำไป กำมันก็เป็นหมัดเอาไว้ชกเนี่ย นั่นแหละ มือชกมวยก็เป็นกีฬาพื้นบ้านของไทยเหมือนกัน